คลิปนี้ของ ROM Classic นะครับ ผมจะพาทุกคนไปตามล่าเจ้ากุมารใน Abyss Lake Part 3 ทั้งหมด 21 ตัวกันครับ ว่ามันซ่อนตัวอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับเจ้ากุมารตัวแรกนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เป็นทางเข้า part 3 ของ Abyss Lake เลยนะ อยู่ใกล้ๆกับกล่องนะครับ ก็จะมีผีเสื้อนะครับ ให้เราคุยตรงนี้เลยนะ ก็ง่ายๆครับทำแบบเดิมนะฮะคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เจอละสำหรับตัวแรกนะครับ เก็บง่ายๆเลยครับ จุดที่2นะครับ เดินลงมาจากจุดแรกนิดเดียวนะครับ จะเจอกับกุมารนะครับ ให้เราตีเหมือนเดิมครับ ก็แค่สังหารมันไปนะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับตัวที่2ครับ เรียบร้อย กล่องออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บได้เลยฟึบนี่ ส่วนจุดที่3นะครับน้องจะอยู่ในซอกหลืบตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเผลอกดไปแล้วนะครับ ก็เลยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะ แต่ว่ามันง่ายมากแค่เข้ามาคุยตรงนี้มันก็ได้เลยนะครับสำหรับกุมารตัวที่3ครับ สำหรับตัวที่4นะครับเดินตรงข้ามจากจุดที่3มานะครับ จะมีรูปกล้องถ่ายรูปอยู่ในแมปเลยนะครับ เดินมาก็ง่ายๆเลยครับ เปิดกล้องถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็สามารถถ่ายรูปน้องได้เลยครับปุ๊บนี่ถ่ายเสร็จแล้วก็เจอนะครับ อันนี้คือตัวที่4ของ part 3นั่นเองนะครับ ไม่ยากครับนี่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันต่อครับ เดินขึ้นมาจากจุดที่4นิดเดียวนะครับ เราจะเจอกับกุมารตัวที่5นะครับ เดินอยู่นะครับ เราก็ฆ่ามันเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้มันจะวิ่งหนีเรานะฮะอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไล่ฆ่ามันแป๊บนึงฮะทุกคนดูดิมันหนีสุดใจฮะตัวนี้ โอเค อันนี้คือตัวที่5แล้วนะครับของ part 3นะเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวที่6กันเลยดีกว่าครับ เดินอ้อมมาจากตัวที่5นิดเดียวนะครับ เราจะเจอกับตัวที่6ครับ เป็นผีเสื้อให้เราคุย interact เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายมากครับ ลงมาจากตัวที่6นิดเดียวก็จะเจอกับตัวที่7นะครับ ให้เราถ่ายรูปนั่นเองนะ ตรงนี้ก็ง่ายอีกแล้วทุกคนปุ๊บนี่ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ ก็กุมารตัวที่7ก็จะโผล่ออกมาแล้วครับ สำหรับตัวที่8นะครับก็เดินลงมาอีกนิดนึงนะครับตรงกล่องเนี่ยนะฮะเราก็จะเจอกับฝูง monster ใช่ไหมแต่ว่านี่เห็นไหมฮะในปากของกระดูกตรงนี้ครับมันจะมีผีเสื้ออยู่เราก็คุยเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่8แล้วนะครับผม ตัวที่9ครับหลังจากที่เราเก็บด้านล่างเสร็จเราเดินขึ้นมาทางขวานิดนึงเนาะขึ้นมาจากบนกล่องนิดนึงนะครับเราก็จะเจอกับกุมารอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการไล่ตีมันได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวที่9นั่นเองครับ ตัวที่10ครับขึ้นมาด้านบนสุดของ Abyss Lake Part 3 จะเจอกับกล่องอีกแล้วนะครับซึ่งตรงข้ามกล่องเลยนะครับก็จะมีผีเสื้อให้เรา interact เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่10แล้วครับ ถัดมานะครับเริ่มเดินมาทางด้านขวานะครับที่มันจะเป็นเวิ้งใหญ่ๆตรงนี้นะครับมันจะมีรูปกล้องอยู่นะซึ่งเดินมาใกล้ๆกับรูปกล้องเนี่ยก็จะเจอกับตัวของผีเสื้ออีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุมารหมายเลข11นั่นเองนะครับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายของด้านขวากันเลยดีกว่าครับก็คือกุมารตัวที่12นะครับ สำหรับตัวที่12เนี่ยก็จะมาทางด้านบนขวาสุดเลยนะครับผมนะเนี่ยมันจะเจอกับลูกกรงแบบนี้นะฮะแล้วให้เราเนี่ยเปิดกล้องถ่ายรูปขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ่ายขึ้นไปด้านบนตรงนี้ ตรงที่เป็นสีเหลืองๆนะครับกดถ่ายได้เลยครับหลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะครับกุมารตัวที่12เนี่ยก็จะโผล่มาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ใน part 3ตรงนี้นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด12ตัวนะครับให้เราหากันนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายที่มันมีมังกรเกิดเนี่ยมันมีกุมารเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ หลังจากที่เราหาทางด้านขวาของ part 3เจอครบ12ตัวแล้วนะครับเราจะมาตามเก็บทางด้านซ้ายอีก9ตัวนะครับซึ่งมันจะไม่ซ้ำกับอันเดิมนะที่มันมีอยู่แล้ว3ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับเริ่มจากจุดแรกครับก็คือจุดที่เรา warp ลงมาตรงนี้เลยนะครับ warp ลงมาหันหน้าดูนิดนึงครับเราจะเจอกับผีเสื้อครับนี่คือตัวที่13นะครับของ part 3นี้นั่นเองครับ และตัวที่14นะครับเดินเข้ามาในค่ายนะครับที่มี NPC อยู่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับนี่มันจะอยู่ตรงแคมป์ตรงนี้เลยนะครับเราก็คุยกับผีเสื้อโคตรง่ายเลยครับผม ต่อมาคือตัวที่ 15 นะครับ เดินจากจุดเดิมขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ตรงเนินตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยแหงนหน้าขึ้นไปด้านบนนะครับ จะสังเกตเห็นดำๆเห็นไหม นั่นน่ะก็คือสติกเกอร์ของกุมารนะครับ ให้เราแหงนหน้าขึ้นไป แล้วก็ถ่ายรูปให้โดนครับปึ๊บ นี่เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวที่ 15 นั่นเองครับ จากด้านซ้ายเมื่อกี้นะครับเลี้ยวขวามานะครับ ตรงยาวๆนะครับ จะเจอกับตัวที่ 16 นะครับ เป็นผีเสื้อให้กด Interact ง่ายๆอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะ 16 แล้วนะครับ ขาดอีกแค่ 5 ตัวก็จะครบของ part 3แล้วครับ และเดินออกมาทางด้านขวาสุดของโซนนี้นะครับ เราจะเจอกับกำแพงตรงนี้เป็นเหมือนประตูนะครับ แล้วเราก็เปิดกล้องขึ้นมาแหงนหน้าขึ้นข้างบนนี่เห็นไหมตัวที่ 17 เนี่ยก็จะโผล่ออกมาแล้วนะครับ นี่เลยง่ายๆครับ แค่ถ่ายรูปก็โผล่มาเลยครับ ตัวที่ 18 นะครับ ก็จะอยู่ในซอกหลืบตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราเดินเข้ามาตีง่ายๆเลยครับ วิธีเรียกกุมารในเฟสนี้เรียกได้ว่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ถ้าเกิดใครอยากลองหาเองเนี่ย ก็สามารถหาได้ไม่ยากเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ 19 ก็จะอยู่สิงอยู่กับกล่องตรงนี้เลยนะครับเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอผีเสื้อเลยนะครับ เหมือนเขาคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาไปซ่อนตรงไหนก็เอามาไว้กับกล่องมันเลยละกัน นี่ก็คือตัวที่ 19 นั่นเองครับ ตัวที่ 20 นะครับ ก็ยังคงอยู่กับกล่องนะครับที่อยู่ในเวิร์กตรงนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ในโครงกระดูกตรงนี้นะครับเราก็กดคุยได้เลยนะครับ ง่ายมากๆสำหรับตัวที่ 20 นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาตัวสุดท้ายกันครับ และกุมารตัวสุดท้ายของ Abyss Lake เฟส 3 นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านบนสุดตรง Twilight Throne ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงบัลลังก์เลยนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเปิดกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยฮะ เห็นไหมข้างบนมันจะมีอยู่นี่เห็นไหมเป็นกล้องซ้อนกล้องเลยนะครับ นี่คือตัวสุดท้ายนะครับผมของ part 3นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการจบ part 3แล้วนะครับ ทั้ง 21 ตัวของกุมารนั่นเองนะครับ ของที่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าธรรมดาจัดๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มี achievement อะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตามหากุมารทั้ง 21 ตัวใน Abyss Lake Part 3 นะครับ ต้องบอกเลยว่า part นี้เนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างง่าย แล้วก็หาเจอได้ไม่ยากนะครับ หรือว่าเราอาจจะมีประสบการณ์จาก part แรกมาแล้ว ก็เลยทำให้หาไม่ยากเนาะ ก็อย่าลืมมาไล่เก็บให้ด้วยนะครับ ครบ 21 ตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอน part 4 นะครับ ว่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic นะครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ